เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุกสองเดือนกับ Food News
คุณผู้ชมยังชมรายการระเริงครัวอยู่นะครับ แล้วก็ช่วงนี้น้องดำนะครับก้องภพแก้วเรืองก็กำลังจะเข้าครัวกับเรากับเมนูที่ชื่อว่ายำเซี่ยงไฮ้ใส่ไก่ฝอย เออนะเมื่อกี้บอกว่าจะให้ทำกับข้าวไปด้วยร้องเพลงไปด้วย
ครับผมก็ยังงงอยู่ว่าจะให้ผมเล่นดนตรีไปด้วยทำกับข้าวไปด้วยมันจะทำได้ไหมอาจารย์
นั่นน่ะสิ
ดำขอทำดีกว่า
งั้นเดี๋ยวเวลาเธอทำนี่เธอต้องใช้มือไหนทำ
ดำใช้ ใช้มือขวาสิครับมันเหลือมือขวามือเดียวฮะ
มือขวาแล้วมือเธอไม่เธอเธอไม่เอาหนังยางผูกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็
ครับ ไม่ไม่เป็นไรอาจารย์เดี๋ยวดำเอามือด้วนๆคนเลยฮะ
ไว้ ไม่เอานะอาจารย์ว่ามันดูไม่น่ากินนะเคยทำเหรอ
เลยฮะ ยำเล็บมือนางไงฮะ
แล้วเธอเอาอันนี้ลงไปคลุกเลยเหรอ
ไม่ผมก็เอามือเนี่ยครับแต่เล็บผมไปหมดเลยฮะ
ไม่เอานะอย่าพูดอย่างนี้นะสบายกินไม่ลงตายแล้วทำเป็นเรื่องสนุกสนานอ่ะ
ครับ วันนี้เป็นเมนูอะไรครับอาจารย์ครับ
เมนูเซี่ยงไฮ้เนี่ยอาจารย์เตรียมเส้นเซี่ยงไฮ้ไว้
เป็นเป็นครั้งแรกไอ้
กินแล้วไม่ไม่อ้วน
นี่ทำจากอะไรครับ
ทำจากถั่วเขียว
ถั่วเขียวนะครับ
แล้วเป็นไงเธอไม่เคยกินเลยเหรอ
ไม่เคยเลยครับ
ตายตายแล้วเธอมูตะกินอะไรผัดกระพงกะเพรา
ไม่ครับดำเคยกินแต่ขนมเซี่ยงไฮ้ฮะ
อ๋อเซี่ยงไฮ้ เซี่ยงไฮ้เป็นห่อๆนะนะอ่าไหนดำใช้ความสามารถซิ
ครับ ครับ อ่า
เห็นไหมฉันก็ต้องช่วยเธอจับ
ครับ เยอะไหมครับอาจารย์
เธอทำคนเดียวไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
โอ้ยตายแล้ว
มันเหมือนผมมาช่วยหรือผมมาลำบากอาจารย์ครับ
นั่นน่ะสิไม่เป็นไรเราจะอดทนแล้วเธอเอามือจับดันกระมังไว้อ่ะแล้วคน
ครับ ครับได้ครับครับ
อ่ะคลุกน้ำพริกเผากับ
ใส่อะไรไปแล้วครับ
น้ำพริกเผา
น้ำพริกเผานี่คืออะไรครับ
เอาน้ำมะนาว
น้ำมะนาวนะครับ
อ่ะคนไป
คนแล้วครับ
คนให้เข้ากันดูซิจะกินลงมาเดี๋ยวกระมังฉันวิ่งไปถึงโน่นหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะเนี่ย อ่ะใช่จับไว้อ่ะโอเค
ครับ นี่คือพริกสดนะครับ
พริกขี้หนู
นะครับ
เพื่อให้แซ่บ อ่ะน้ำตาลปี๊บ อ่า
ลำบากใจไหมครับ
ฉันว่าแฟนเธอต้องเข้าใจเธอมากเลยเนี่ย
ใช่ครับ
อยู่กับเธอก็ต้องดูแลเธอนะ
ครับ
เธอเจอคนที่รักเธอแล้วใช่ไหมในชีวิต
เจอเจอแล้วครับ
เหรอคบกันมากี่ปีแล้วล่ะ
สามปีแล้วครับ
เหรอแน่ใจเหรอเขาจะคบเธอต่อไป
จะไม่ครบก็เพราะมาอยู่รายการกับอาจารย์นี่แหละครับ
ไม่หรอกฉันเป็นแค่ถาม
อ๋อถามเหรอครับ
ฉันเป็นแค่ถามเป็นห่วง
โอ้เป็นห่วงใช่ไหมครับโอเคครับครับ
เพราะว่ายังไงก็ต้องรักแล้วก็เอ็นดูดำจริงๆตลอดชีวิต
ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหม
ครับ
รักใครแล้วก็รักจริงใช่ไหมเธออ่ะอ่ะใส่กะทิลงไปหน่อยนึง
ครับ แต่หลังจากออกรายการนี้ผมอยากจะได้อีกสักสองคนครับอาจารย์
ไป ข้าจับต้มลงหม้อนี่จริงๆเลยตายแล้วขนาดแขนขาไม่ครบยังเจ้าชู้อย่างนี้เลยนะ
หาคนมาเลี้ยงดูช่วยกันครับ
อ๋อเอาหาคนมาช่วยเหรออาใส่ซีอิ๊วขาวสักหน่อย
ครับ ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับตอนนี้ดำก็คนไปเรื่อยๆครับ
อืมโอเคน่าจะน่ากินเนาะ
โอ้เริ่ม ครับ
ฉันไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะ
นี่อาจารย์ไม่เคยทานเลยฮะ
ไม่เคยทานเลยฉันก็มั่วๆอยู่เนี่ยกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งไป
นั่นผมชอบคำนี้เลยเป็นไงครับอาจารย์เริ่มดีขึ้นไหมครับ
ตายคุณพระคุณเจ้าดิฉันทำเล่นๆนะเนี่ย
แล้วครับผมก็คนเล่นๆนะครับอาจารย์
อร่อยนะเดี๋ยวเธอลองชิมเองอ่ะ
ครับ
น้ำเดือดละฉันลวกเซี่ยงไฮ้ให้เธอก่อนลวกเซี่ยงไฮ้พอเส้นเริ่มใสๆก็ใช้ได้
และรสชาติจะออกมายังไงครับอาจารย์
ก็อร่อยสิคุณมีฉันทำแล้วอะไรจะไม่อร่อยเป็นไปได้หรอ
ผมก็ว่างั้นเลยครับ
อืม
อาจารย์รับประกัน
คนที่เขาแบบปากถึงอะเขาก็จะต้องบอกว่าอร่อยทุกคน
ครับ
พวกปากไม่ถึงก็บอกไม่อร่อยเข้าใจไหม
ยังไม่ได้ชิมครับอาจารย์
แล้วเธอจะคิดว่าเธอจะคนปากถึงไหมล่ะ
<laughs> จะถึงอยู่ครับ
เอาละเรียบร้อยเส้นเซี่ยงไฮ้ใช้ได้แล้วเห็นไหมพอลวกเสร็จมันก็ใสๆเลยแต่มันก็สุกมาแล้วนะเธอ
ครับ
ฉันก็ลวกอีกทีนึงเผื่อขี้มือคนหยิบ
ครับ
เขาหยิบมาขายก็ต้องกลัวลวกซะก่อน
ต้องทำให้สะอาดใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเสื้อผ้าใครซักให้ล่ะเวลามาอยู่กรุงเทพอะ
เมื่อก่อนซักเองครับแต่ตอนนี้จ้างซักรีดครับ
แล้ว ใช้มือเดียวซักมันจะเกลี้ยงเหรอ
ก็ทั้งขาทั้งมือนี่แหละครับลุย
เอาเอาขาไปกระทืบเสื้อผ้าด้วยเหรอ
ครับกระทืบเลยครับ
ตายตายแล้วกางเกงในเกงอะไรกางเกงนี่ใส่ไงอะขาก็ไปถอดขาออกก่อนหรือเปล่า
ก็ ก็ถอดขาครับ
อ๋อแล้วกุดๆก็ใส่เข้าไป
ครับ
แล้วอีตอนที่ขา
อาจารย์ ครับ
แล้วอีตอนที่ขามันยังเหลืออยู่ลุ่งนิ่งลุ่งนิ่งแล้วจะใส่ขาปลอมดึงยังไงอะมือเดียวอีก
ก็ดึง ดึงเลยครับ
แหมฉันอยากให้สาธิตวิธีการใส่กางเกงให้ดูจังเลยฉันอยากดูฉันสนใจจังเลย
<laughs> ครับ แต่แต่แต่มันไม่ไม่ค่อยจะเข้ากับการทำอาหารอาจารย์
<laughs> แล้วมันก็ออกอากาศไม่ได้แต่เพียงแค่ฉันใส่ใจเธอก็จะมาฉันห่วงใยเธอ
ครับ ครับ ครับอยากจะรู้ว่าชีวิตของคนพิการทำยังไงอะไรยังไงฮะ
อ๋อ อ๋อฉันสงสารนะอาใส่ไปคลุกหน่อยสิเอาเอาเอาข้อศอกดันไว้ก่อน
ครับ ผม ครับ
ข้อศอกหรือส่วนไหนก็ไม่รู้นั่นน่ะ
ครับ
อ่ะคลุกไปแขนนะ
แขนครับ ผมช่วยตัวเองมาตั้งแต่เด็กแล้วครับอาจารย์
อ่ะเสร็จแล้วก็ไก่ฉีกอ่ะเป็นอกไก่คลุกเข้าไปเออเนี่ยฉันเห็นเธอมานะฉันให้ไก่เยอะ
ไก่ฉีกนะครับ ครับ
ถ้าเป็นคนอื่นมานะสมประกอบฉันให้ไก่นิดเดียว
ครับมันเหลือใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
มันเหลือจากคนปกติใช่ไหมครับ
เสร็จ <laughs> แล้วก็ใส่มะพร้าวคั่วอุ้ยมันดูน่ากินอยู่นะอ่ะหอม
ขาคั่วนะครับ ครับหอม
หอมกระเทียมเจียวเล็กน้อยเดี๋ยวไว้โรยหน้าหน่อย
ครับ
ได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
กระมังวิ่งไปรอบทิศเลย
นี่ครับจะได้คลุกครับ
อ่ะฉันจับให้เธอเออ
คงจะอร่อยนั่นครับ
ดูน่ากินไหม หอมไหม
หอมครับ
อืม
ห้องน้ำอยู่ไกลไหมครับถ้าผมชิม
ทำไมอ่ะเธอกลัวฉันจะแบบแพทย์ๆเหรอแหมของของฉัน
<laughs> ไม่ไม่กลัวครับโอ้โหใครได้ใครได้ชิมฝีมืออาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ย
ของของฉันสะอาดไม่เยอะแหมจะถามหาห้องส้วมก่อนเลย
ครับ <laughs> ตอนนี้ขาดอะไรอีกครับอ๋อเป็นผักนะครับ
อ่าภาชนะ เดี๋ยวทำให้อ่ะ
พริกนี่ใส่ไหมครับอาจารย์
ใส่เดี๋ยวเอามาโรยหน้าอาจารย์ตักใส่ชามเลยนะ
ครับ
โหคนดีมากเลยไก่เกาะเป็นก้อนเดี๋ยวจะบ้าตาย
ไข่นะครับไข่ต้มครับ
เฮ้ย รู้ตับคนอีท่าไหน นี่ดูซิเห็นไหมเนี่ยพอลงจานแล้วก็ดูมีสกุลลุนชาติเห็นไหม
ครับเพราะคนที่ทำมีสกุลชาติครับ
ใช่ใช่เธอเนี่ยเป็นคนทำอะไรดูน่ากิน
<laughs>
คนก็ยอกก็แยกก็ยอกก็แยกอยู่เนี่ย
ครับ ไม่เคยทำอาหารเลยครับนอกจากเจียวไข่ครับ
เนาะเจียวไข่เป็นก็ยังเก่งแล้วนะดามอ่ะโอเคเส้นเซี่ยงไฮ้อาจารย์ก็จะโรยพริกสักเม็ดสองเม็ดให้ดูสวยงาม
ครับ
อ่ะลงไปหน่อย อ่ะสักสองเม็ด มะพร้าวคั่วสักหน่อยนะ
เป็นบุญจริงๆวันนี้มาเห็นอาจารย์ได้ทำอาหารให้ดู
ฉันก็ตั้งใจอยู่นะฉันดูเธอในทีวีฉันอยากอยากมีโอกาสทำกับข้าวให้น้องดำจังเลยเพราะฉันชอบเสียงเพลงแล้วก็ชอบความเพียรพยายามในการดำรงชีวิตของเธอ ฉันถือว่าเป็นโชคของฉันนะที่ฉันได้มีโอกาสอยู่กับคนที่เก่งและมีความสามารถฉันให้ไข่ต้มเธอหนึ่งฟอง
ครับ
ถ้าเป็นคนอื่นฉันให้ครึ่งลูกเท่านั้นนะ
ครับทำไมถึงให้ครึ่งลูกครับอาจารย์
จะไม่ต้องหาว่ากินเยอะ จะเก็บไปกินเอง
<laughs> ครับอร่อยไหมฮะ
เห็นไหม ดูสิน้องดำไหนถือหน่อยสิเออเอามือเอามือนั้นดันไว้เอาไม่ใช่หกหมด
โอ้โห ได้ครับได้ครับ ครับ
เนี่ยถ้าสมมติว่าน้องดำทำอาหารจานนี้เป็นด้วยความสามารถเธอคิดว่าเธอจะให้ใครกินเป็นคนที่เธอคิดว่ามีความหมายที่สุดในชีวิต
ครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ
อ่าเป็นอย่างสิบเบาๆครับถันเด้อ
แม่พอดำเฮ็ดอาหารให้กินเด้อยำเซียงไห่แซ่บแซ่บเสียให้กินเป็นคนแรกเลยครับ
แซ่บแซ่บยังไม่ได้กินเลยรู้ได้ไงว่าแซ่บแซ่บ
<laughs> แค่ดมกลิ่นก็รู้ว่าอร่อยเลยครับอาจารย์มาทำอาหารกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์นี่ก็คือ
โอ้ ย
มันเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจมากครับ
ภาคภูมิใจใช่ไหมอ่ะเผื่อพ่อแม่จะชิมหยอดกะทินิดนึงโอ้ยตาย
ใช่ครับ โอ้กะทินี่ไขมัน
ไม่เป็นไรหรอกให้ท่านอ้วนๆนะ
ความดันนะครับเบาหวานครับ
คิดมากนะกินไปเถอะนะเอาละคุณผู้ชมครับประเดี๋ยวน้องดำจะชิมยำเซี่ยงไฮ้ฝีมือของเขาเองนะครับเดี๋ยวจะยิ่งศักดิ์เก็บล้างสักครู่นึงเราจะไปพูดคุยกันต่อตรงโต๊ะโน้นนะครับ
<laughs> ครับ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท ยิ่งศักดิ์ฟู้ด ดอท คอม